นี่เรามาเที่ยวทุ่ง นี่ไงมาดูข้าว โอ้ย อย่าไปทางนั้น โอ้ น้ำเต็ม น้ำเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่เบ็ดได้แล้ว นี่ข้าวสวยเลย นี่มากับน้องโฟก
มดกัด
อะไรนะ มดกัดมาเดินบนถนน โอ้ยข้าวสวยเลย ข้าวสวยเลย น้ำก็เต็มเลยใส่เบ็ดได้แล้ว แต่ปลาจะตัวโตหรือเปล่า
เดี๋ยว
นี่ไงใส่เบ็ดได้แล้วเนี่ย มาทางนี้
พี่ปลาไหม
มีปลาก็มี
ไปดู
เนี่ย น้ำเต็มทุ่งเราเลย
อาบไหม โอ๊ยมด
อะไร มดเหรอ มดมาจากไหน
มดไปจับกุ้ง แล้วใครมาหายมาโอ๊ยมดไปตั้งหลาย
ฟ้าใสมาถามมันสิมันชื่ออะไร
ชื่ออะไร
โฟกอย่าไปใกล้มันนะ
มันไม่กัด
เหรอ รู้ได้ไงว่ามันไม่กัดอ่ะ
ตาบอดใจรุนหนึ่ง
เนี่ย มันขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
มันขึ้นได้
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
มันจะตาย
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น เอ๊ะ
มันมีชื่อว่าเปียก
หมาหรือแมวเนี่ย
หมาเฮ้ยตัวนี้ชื่อทำไมไงเนี่ย
หมา
อันนี้ถ้วยฟูอันนี้เปียก
ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ในนู่นนะ
เมื่อกี้มันโผล่หน้าลงมา
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย หมาอะไรขึ้นไปแอบอยู่บนนู้นน่ะ มันเล่นซ่อนแอบเหรอ ฮะ เล่นซ่อนแอบเหรอ
โอ้โห
ทำอะไรอ่ะ
โอ้โหมาเลียขาพี่เลยเหรอคะเนี่ย
ตัวนี้มันทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มันมาเลียขาหนู
เหรอ
หนูชอบตัวนี้แทนก็ได้แล้วชอบเป็นรถทัวร์ดิบอ่ะ ครับ
มันชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไร
มันไม่รู้ต้องไปถามยายรุน
หืม
ต้องไปถามยายรุน
หนูก็ตั้งชื่อให้มันสิ
มันชื่อว่าเฉาก๊วยไหม
อ่ะเฉาก๊วยเหรอ เออ สีน้ำตาลดำๆเฉาก๊วยเลย เฉาก๊วย เฉาก๊วย มันชอบไหมชื่อนี้
แต่ว่ามันเป็นหมาคนอื่นนะ
เหรอ แล้วไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรเนี่ย ทำไมมันขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นเนี่ย
เคยไปเล่นซ่อนแอบหายไปไหนแล้ว
หืม หืม
เมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้ทำไมเปียกปูนอ่ะ
เปียกปูน เปียกปูน
ไม่อันนั้นถ้วยฟู
อันนี้ถ้วยฟูเหรอ
เมื่อกี้ใช่ไหมเปียกฟูที่อยู่ทั้งบนสุดใช่ไหมอ่ะ
เออ
มันโผล่หน้าออกมาทำไม
โอ้ยวัวตัวใหญ่มากเลยอะโฟก
ตัวใหญ่ โอ้โหเหม็นอือ
อืม โอ้เหม็นอื้อวัวเหรอ อืม วัวตัวใหญ่วัวกำลังกินหญ้า เป็ดหายไปไหนหมดอะ
หายไปหมดเนาะ